สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Cardano นะครับแล้วก็ Bitcoin เนาะรวมถึงเหรียญ Altcoin ที่น่าจับตามองในช่วงนี้ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างในการที่จะ เข้าไปศึกษาก็เป็นไปได้นะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้นะผมรบกวนหน่อยนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูฟังอยู่ในพอดแคสต์ก็ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็เลยเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ Ethereum สี่พันหนึ่งร้อย บี เอ็น บี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ Cardano สองจุดหนึ่งสี่ Solana สองร้อยถ้วนเลยนะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ The Graph นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Spell แล้วก็ THORChain เนาะก็เติบโตมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนั่นเองนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถือเหรียญต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับรวมถึง Shiba Inu นะฮะก็เติบโตวันนี้ยังแรงไม่หยุดจริงๆฮะเติบโตพุ่งขึ้นมากว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ยผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin ก่อนละกันเนาะเป็นชาร์ตล่าสุดจากทาง Plan B นะครับซึ่งหลายคนก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบ Plan B อยู่พอสมควรนะเพราะว่าแม่นซะเหลือเกินนะครับก็ได้ทำนายว่าเดือนนี้น่าจะไปจบๆอยู่ที่ราวๆ หกหมื่นสี่พัน แล้วก็เดือนหน้าจะอยู่ที่ เก้าหมื่น แล้วก็ December อยู่ที่แสนสามอะไรแบบนี้ก็ทันนี้ทั้งนั้นจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนต้องเราลองติดตามกันอย่างใกล้ชิดละกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชว์ชาร์ตนี้กันก่อนเนาะก็จะเป็นในเรื่องของตัว Realized Cap นะครับก็คือประมาณว่าสมมุติว่า <coughs> ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ช่วงประมาณ ด้านบนจุดจุดนี้นะครับก็คือตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ย เป็นจุดที่มันเป็นจุดสีแดงนั่นเองอ่าจุดสีแดงเนาะซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่าเวลาที่ color มันเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนหรือว่าเขาประมาณก็ไม่รู้ว่ากี่เดือนเหมือนกันนะฮะแต่ก็สักพักหนึ่งแล้วกันนะสมมติถ้าเราดูเวลาที่ราคา Bitcoin เป็นจุดสีแดงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สัก ห้าหก เดือนสักระยะหนึ่งนะครับผมซึ่งโอเคแหละถ้ามันเป็นไปตามแบบเก่าๆจริงๆหรือว่ามันเป็นไปตามข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนี่ยก็อาจจะ assume ได้ว่าราคา Bitcoin อาจที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่าหรือว่าอาจที่จะเติบโตขึ้นมาอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ตอนนี้ เป็นจุดแดงๆแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็รอติดตามกันให้ดีแล้วกันเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดแดงๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าน่าที่จะเป็นรอบท้ายๆแล้วแหละในใน bull run รอบนี้นะครับถ้าจบสีแดงก็ต้องอาจที่จะพิจารณา take profit อะไรหรือเปล่านี่ก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะถือยาวก็ไม่มีปัญหาถือยาวไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับโอเคทีนี้ก็ถือว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรู้สึกว่า Bitcoin จะทีท่าจะเป็นยังไงนะครับผม ทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Paul Tudor Jones กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดออกมาพูดถึงเหมือนกันเกี่ยวกับคริปโตเนาะบอกว่านะครับเพราะคือ Paul Tudor Jones เนี่ยถือว่าดังมากแล้วก็รวยมากเป็น billionaire นะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการที่จะป้องกันในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเงินเฟ้อก็น่าที่จะกัดกินเงิน สมมติถ้าใครถือเงินสดอยู่เนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้ก็ก็คริปโตอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันที่สามารถที่จะป้องกันได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยสถาบันต่างๆเนี่ย ได้เริ่มที่จะปรับเงินแล้วกัน ถ้าเราดูข้อมูลย้อนกลับไปที่สักช่วงต้นเดือนตุลาเนาะจากทาง Market Insider นะครับผมจะสังเกตว่าเม็ดเงินจากทองเนาะ Gold อี ที เอฟ นะฮะหายไปกว่า สิบ billion นะฮะแล้วก็ได้หลั่งไหลเข้ามาในกองทุนของ Bitcoin ในณขณะนั้นยังไม่มี อี ที เอฟ นะแต่ในณขณะนี้มี อี ที เอฟ แล้วผมก็คิดว่าเม็ดเงินต่างๆจากทองก็มีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาใน Bitcoin ผ่านทาง อี ที เอฟ ได้นั่นเองเพราะมันเข้าง่ายอ่ะมันมันเหมือนซื้อหุ้นอะไรแบบนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆน่าที่จะหลั่งไหลเข้ามาเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่ามันเป็น future อี ที เอฟ นั่นเองนะครับต้องรอติดตามกันดูสำหรับทาง Grayscale ว่า Grayscale จะผ่านไหมสำหรับตัว Spot อี ที เอฟ นะอันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยทาง Grayscale ด้วยนะครับโอเคทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สมมตินะถ้าเราดูในเรื่องของตัวชาร์ตของ Plan B ใช่ป่ะถ้ามันแบบโอเคอาจจะหลายเดือนมันอาจที่จะไม่ blow up top แบบที่ใครหลายคนคาดการอะไรแบบเนี้ยซึ่งที่นั้นอาจที่จะไม่ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้เนาะอาจที่จะพุ่งขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นิ่งๆทรงๆแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะฮะก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองนะอันนี้ก็เผื่อใจเอาไว้แล้วกันเผื่อใครที่แบบเฮ้ยโอ้อยากจะเอาเงินมาลงปุ้งหนึ่งแล้วก็ได้ห้าเด้ง สามเด้งห้าเด้งในระยะเวลาเดือนเดียวอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันอาจที่จะไม่ได้เกิดแบบนั้นหรือว่ามันอาจที่จะแบบอยากค่อยๆขึ้นแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงถ้าใครลงทุนอะไรก็อยากที่จะให้ใช้เงินเย็นนั่นเองนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Cardano กันบ้างนะครับก็คิดว่าหลายคนน่าที่จะ เอ่อรู้สึกงงๆว่าทำไมมันนิ่งจังนะครับผมแล้วก็ราคาไม่ได้ไปไหนเลยเนาะจริงก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่นิ่งมากสำหรับ Cardano ข่าวสารอะไรก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยววันนี้จะรวบรวมข้อมูลพอที่จะ ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจได้พอสมควรแล้วกันนะก็คือเป็นในเรื่องของข้อมูลจากทาง เอฟ เอ็กซ์ Street นะเขาก็ได้บอกนะครับว่า มีโอกาสที่จะ outperform Bitcoin แล้วก็ Ethereum นั่นเองนะจากในเรื่องของการ enhance หรือว่าเพิ่มในเรื่องของการ scalability นั่นเองแต่ผมคิดว่า มันมันน่าจะพูดยากเหมือนกันนะว่ามันจะ outperform ได้ ได้เพราะว่าเรื่อง scale หรือเปล่านะผมคิดว่าอาจจะอาจจะเป็นเรื่องพวก DApp ต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะเปิดมากกว่า อันนี้ผมคิดว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าสเกลเนี่ยมันมันอาจที่จะเอาไปใช้ช่วงหลังๆน่าที่จะ ได้เห็นอะไรมากมากขึ้นมากกว่า แล้วก็ได้เห็นภาพชัดเจนมากกว่าที่จะเอามาเริ่มใช้ในณขณะนี้ เพราะว่าต่อให้เป็น layer หนึ่งในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น Harmony Fantom อะไรต่างๆเวลาที่มันใช้ DApp เนี่ยมันก็ใช้ง่ายแล้วมันก็กดปุ๊บมันก็ไปนะ <laughs> มันก็ไม่ได้แบบว่าจะช้าอะไรแต่อย่างใดนะนี่สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าหลายคนน่าจะกำลังรอ DApp กันอย่างขมักเขม้นในช่วงช่วงนี้เนาะทีนี้สมมติถ้าเราเข้ามาดูนะครับเขาก็ได้บอกนะว่าเป็นในเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็มีเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาใน Cardano อยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ CoinShares เนาะจะสังเกตนะครับผมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยโอเคแหละก็อยู่ที่ Bitcoin นะครับผมแล้วก็อยู่ที่ Cardano แล้วก็ Polkadot นะซึ่ง Polkadot ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเพราะว่าเดือนหน้าจะมีในเรื่องของตัว Auction Parachain ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันสำหรับ Cardano กับ Polkadot สำหรับสถาบันต่างๆนั่นเองนะครับรวมถึงอีกเรื่องนึงที่ผมอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นในเรื่องของตัว staker นะครับหรือว่าคนที่เอาเหรียญ Cardano ไป stake เอาไว้นั่นเองซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ให้เราได้เห็นว่าที่ตอนนี้ community ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะไม่ใช่ว่าจะเททิ้งอะไรแต่อย่างใดสำหรับ Cardano นะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเก้าสิบวันหลังสุดนะเติบโตคนที่เอา เอ ดี เอ ไป stake เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเก้าสิบวันหลังสุดเติบโตมากว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบวันหลังสุดเติบโตมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ็ดวันหลังสุดเนี่ยเติบโตมากว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอันนี้ก็ก็เผื่อถ้าใครถือ เอ ดี เอ อยู่แล้วก็เอาไป stake ได้นะครับสมมุติถ้าใครอยู่ใน Binance ก็ stake ที่ Binance ก็ได้นะครับได้ดอกเบี้ย ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ไอเดียหรือว่าเนี่ยถ้าเราเรียงลำดับตาม เอ่อเม็ดเงินต่างๆก็จะมีเราลองดูตามนี้เพียบเลยนะฮะก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะว่าจะไปที่ไหนแต่ถ้าไม่ไม่อยากจะซีเรียสอะไรมากก็ Binance ก็ได้นะครับผมโอเคทีนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวหลักเลยแหละที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกว่าผมสนใจในเรื่องของตัว DApp มากกว่าเนาะที่มันควรที่จะเปิดเอาเปิดเอามาให้เราได้ใช้แล้วก็จะได้เกิดความคึกคักเหมือนบล็อกเชนอื่นๆที่เขามี DApp อะไรแบบนี้ผมคิดว่าอันนั้นอ่ะเป็นตัวหลักเลยแหละที่จะที่จะได้ราคาซึ่งตอนนี้ถ้าเราเอาที่มันใกล้เคียงที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที ของ Cardano นั่นเองถ้าเราเข้าไปดูก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Space Bus นั่นเองนะครับผมเป็นรูปอวกาศแบบนี้ซึ่งก็มีการซื้อขายจริงๆแล้วบนบล็อกเชน Cardano แล้วนั่นเองอันนี้ถือว่าใช้แล้ว แต่แค่ยังไม่ได้เป็น swap หรือว่ายังยังไม่ได้เป็นเป็นทำฟาร์มอะไรแบบนั้นนะซึ่งซึ่ง DeFi อันนั้นน่ะมันจะคนใช้เยอะกว่าใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยโอเคแหละมันอาจจะยังใช้ไม่เยอะแต่มันก็ใช้ได้แล้ว ก็คือ DeFi แค่ต้องรอเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูนะครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา Space Bus ตัว หกศูนย์ห้าห้า ขายไปกว่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอ ดี เอ เนาะหรือว่าราวๆสักเท่าไหร่อะ เอ ดี เอ ละเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเคาะนิดนึงนะฮะ เอออ่ะตีไป เอ ดี เอ ละสองแล้วกันเนาะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คูณสองคูณสามสิบสามแล้วกัน ห้าแสน กว่าบาทนะฮะสำหรับกบตัวนี้นะฮะ ห้าแสน บาทก็มีคนซื้อไปนะฮะ เออ <laughs> อันนี้ประมาณ สามแสน นะฮะสำหรับ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ สิ่งที่จะสื่อคืออะไร โอเค ประมาณว่า Cardano อย่าเพิ่งหมดหวัง ผมสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าโอเค หลายอย่างที่อาจที่จะนิ่งๆทรงๆ แล้วก็ไม่ได้ไม่น่าสนใจ แล้วก็ชักเริ่มเซ็งแล้ว ชักเริ่มหงุดหงิดแล้วอะไรแบบเนี้ย อาจที่จะเป็นโอกาสในการเก็บของก็เป็นไปได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเค ก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียแล้วก็ได้ได้ ประโยชน์กันไปนะครับผมสำหรับแฟนๆ เอ ดา เราลองเข้าไปศึกษาตัว เอ็น เอฟ ที ดูก่อนก็ได้ในช่วงช่วงนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเอาคอยที่วันนี้ ค่อนข้างตื่นเติบโตอยู่พอสมควรก็คือ THORChain นั่นเอง THORChain เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่บน Cosmos Ecosystem ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเติบโตไปกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเป็นในเรื่องของ Ethereum Pool นะครับผมที่เปิดแล้วนั่นเองหมายถึงหมายความว่าให้เราเนี่ยสามารถจะ swap เหรียญต่างๆเนี่ยเป็น Ethereum ที่เป็น native asset ได้เลย คือต้องยอมรับว่า THORChain เนี่ยเขาทำในเรื่องเกี่ยวกับ cross chain ในการ swap อะไรต่างๆ โดยที่เป็น native asset ประมาณว่าเราเราจะไม่ใช่ wrap Ethereum เราจะไม่ใช่ wrap บี เอ็น บี จะไม่ใช่ wrap btc อะไรแบบนี้จะไม่ใช่แบบนั้นจะเป็น native asset เลยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ลงทุนในถูกลงทุนด้วย DeFi Digital ด้วย แล้วก็อยู่ใน Cosmos Ecosystem ด้วย ซึ่งตอนนี้ Cosmos ก็เปิดในเรื่องของตัว ไอ บี ซี แล้ว Terra อะไรแบบนี้ก็คิดว่า THORChain น่าจับตามองในช่วงช่วงนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาอยู่ในในบล็อกเชนที่ ที่สามารถจะคุยกับชาวบ้านเขาได้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอจับตาดูนะครับผมรวมถึงนะครับเขาได้เปิดในเรื่องของตัว หลายโปรเจกต์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ THORSwap นะ Thor Wallet นะครับผมมีหลายตัวตรงนี้นะก็คิดว่าอนาคต THORChain น่าจะมีอะไรมาให้กับเราได้ใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องรอจับตากันดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่ง altcoin ที่น่าจับตามองนะครับก็คือ Fantom หรือว่า เอฟ ที เอ็ม นั่นเอง ก็คือเป็นในเรื่องของล่าสุดนะฮะ Fantom ทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน transaction เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มี unique wallet เก้าแสนนะฮะแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ย มีมี wallet ที่ active อยู่เนี่ยเราๆสัก แปดหมื่น นะครับอืม ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ในแต่ละวัน transaction อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะฮะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนที่เนี่ยผมอยากที่จะเห็นแบบเนี้ยใน Cardano ในบล็อกเชน Cardano นะเฮ้ยมีแบบ การทำธุรกรรมอะไรเท่าไหร่ในแต่ละวันอะไรแบบเนี้ยคิดว่าถ้ามาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำให้ Cardano เกิดความคึกคักนั่นเองแต่ตอนนี้มันยังไม่มีมันมีแค่ เอ็น เอฟ ที นะก็เลยซึมๆนะฮะแต่ก็ถ้ามีแบบ Fantom ผมคิดว่าน่าจะน่าจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะแต่ก็นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันสำหรับทาง Fantom นะครับรวมถึง อีกหนึ่ง Decentralized Exchange ที่อยู่บน Fantom ที่ถือว่าน่าจะเป็นเจ้าดังๆเลยแหละก็คือ Spooky Swap นั่นเองก็ตอนนี้ ที วี แอล ทะลุ หกร้อย ล้านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ถือว่าตอนนี้ Fantom กำลังได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะฮะก็ไม่ได้แปลกอะไรที่ Fantom เขาก็เตรียมเม็ดเงินต่างๆที่จะเอาไว้สนับสนุน โปรเจกต์ต่างๆที่มาเปิดกับ Fantom เนาะมี Incentive อะไรเตรียมพร้อมนะฮะใครที่ทำ Volume อะไรได้ดีเนี่ยก็น่าที่จะมีรางวัลอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจดีแล้วกันนะครับ แล้วก็ partner ในเรื่องเกี่ยวกับ Red Bull อะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่า ดีแล้วกันนะครับสำหรับ Fantom เนาะก็ถ้าใครถือเหรียญ Fantom อยู่ผมคิดว่าน่าจะฟินๆ เพราะว่า สามสิบวันหลังสุดโตมาเป็น สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันนี่แหละโตมาเป็น สิบ เท่าเหมือนกันนะสำหรับ Fantom นะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ Harmony กันบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญผมเห็นช่วงนี้คนน่าจะชื่นชอบนะเพราะว่าราคาขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เคยทำคลิปเอาไว้ก่อนอันนี้สักโอ้โหหลายเดือนมากแล้วแหละสักช่วงกลางๆปีเนาะตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีคนมาพูดถึงมาคอมเมนต์ในในคลิปวิดีโอนั้นก็แสดงว่าคนไทยน่าน่าที่จะชื่นชอบเหรียญ Harmony ด้วยในขณะนี้นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ Harmony นะครับก็คล้ายๆกับทาง Fantom หรือว่าคล้ายๆกับทาง Binance หรือว่า Binance คล้ายๆกับอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มนะฮะก็เตรียมเม็ดเงินต่างๆประมาณสัก หมื่น ล้านบาทเนี่ยเอาไว้ให้กับ Developer ต่างๆ ที่จะมาพัฒนาโปรเจกต์อะไรต่างๆ บน Harmony นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเม็ดเงินที่เอาไว้ดึงดูด DApp ต่างๆ เข้ามานั่นเองนะครับและนะครับผมทาง Harmony เนี่ยก็ยังเป็น จับมือกับทาง Terra ด้วยนั่นเองนะจะสามารถที่จะให้เหรียญ ยู เอส ที นะครับหรือว่า Stablecoin ที่อยู่บน chain Luna เนี่ยมาใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็ ก็ดีนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ Harmony ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ Terra ด้วยนั่นเองที่จะสามารถที่จะให้เม็ดเงินต่างๆของ Terra หรือว่า ยู เอส ที เนี่ย มาลดมาลดแล่นใน Harmony ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึง Harmony ก็มี Sushi Swap นะ คือถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้ เราดูเนี่ยจะสังเกตว่า Harmony ก็ถือว่ามี DApp ต่างๆค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเป็นเจ้าดังๆที่เราคุ้นๆหน้าคุ้นๆตากันดีอยู่แล้วเนี่ยก็เป็น Sushi Swap แล้วก็ Curve ถูกต้องไหมฮะก็เผื่อถ้าใครใช้งาน Sushi Swap ใช้งาน Curve อยู่แล้วก็เราลองมาศึกษาที่ Harmony ดูก็ได้นะครับ ก็ถือว่า เม็ดเงินต่างๆ ค่อนข้างที่จะหลั่งไหลเข้ามาอยู่พอสมควรนะในขณะนี้นะครับแล้วก็ราคา ถ้าเอาตามตรงก็ยังอยู่อันดับที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะ คือโอเคแหละศักยภาพมันเจ๋งมาก แต่คือราคาเนี่ยมัน หรือว่า Market Cap เนี่ยมันยังไม่ได้ไปเหมือน เอ แวก หรือว่ามันยังไม่ได้ไปเหมือน Fantom ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีส่วน gap หรือว่า room ให้เติบโตค่อนข้างที่จะอีกอีกอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะก็รวมถึงอีกล่าสุดนะครับผมคือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า Harmony ก็คือเป็นบล็อกเชนอันหนึ่งเนาะที่เร็วแรงนี่แหละนะครับผมเป็น layer หนึ่งเนาะก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Harmony คืออะไรเราลอง search Harmony แล้วก็เข้าไปดูในช่อง Crypto Dog ก็ได้นะผมทำเอาไว้แล้วนะฮะก็สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรฮะ transaction ในแต่ละวันฮะ ทะลุ สอง ล้าน สองล้านสอง สองล้านสาม สามแสนก็มีอ่ะสองล้านแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็น หลักล้านอ่ะสองล้านขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เนาะในเรื่องของเอ่อ transaction ในแต่ละวันนะครับ ซึ่ง เยอะนะ ถ้าเราดูสมมติถ้าเราเปรียบเทียบ Ethereum เนี่ย transaction ต่อวันประมาณ หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้านต้นๆนะฮะอาจจะเป็นที่ว่า ethereum มันแพงเนาะคนคงไม่อยากที่จะซื้อๆขายอะไรแบบนี้มันก็เปลืองเปลืองค่าแก๊สเนาะแต่แต่ Harmony เนี่ยถูกมากอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้ธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างได้เยอะแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของว่าเฮ้ยบล็อกเชนที่มันใช้งานจริง ใช้งานได้แล้วเปิดแล้วใช้งานดีด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็ราคาไม่แรงผมคิดว่า Harmony น่าจับตามองมากๆนะครับรวมถึงถ้าเราเปรียบเทียบ Harmony ยอดธุรกรรมอยู่ที่ประมาณสองล้านใช่ปะแต่ Fantom ถ้าเราดูเมื่อกี้ที่เราเปิดดูรู้สึกจะเท่าไหร่ เจ็ดแสน ป่ะอ่ะ เจ็ดแสน ในแต่ละวันนะครับ Harmony เยอะกว่า สองถึงสาม เท่านั่นเอง แต่ราคายังยังทรงๆอยู่นะสำหรับ Harmony นะครับก็ลองดูแล้วกันอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงก็กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็สามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ได้เลยจะได้เป็น กองทุนเป็นเงินเดือนเอาไว้ให้กับทีมงานต่างๆที่รวบรวมข้อมูลข่าวสาร มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันในทุกๆเช้านั่นเองนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูล research ต่างๆนะจากต่างประเทศที่ผมไป subscribe มาอะไรแบบเนี้ยก็จะรวบรวมแล้วก็มาสรุปมาย่อยให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจกันได้อย่างง่ายขึ้นนะครับก็เดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นผมคิดว่า ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะให้ ทีมงาน Crypto Dog ได้สามารถก้าว หน้าต่อไปได้นั่นเองนะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่สนับสนุนกันมาอยู่แล้วนะครับถ้าใครสนับสนุนแล้วเนี่ยสามารถจะกดปุ่ม Community ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ เข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆที่ผมโพสต์ไว้ในตัว Exclusive Content นะสามารถที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูลมีทั้งวิดีโอ แล้วก็มีทั้งเป็นข้อมูล paper ที่เอาไปอ่านได้นั่นเองนะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาในกลุ่ม Discord นะในกลุ่ม Discord เนี่ยคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะจะได้มาพูดคุยแบ่งปันข่าวสารกันได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้ผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับก็คือคุณอ้าวทำไมมันเป็นผม <laughs> คริปโต ดอก นะฮะขอไปฮะกดอีกทีนึงฮะโอเค <laughs> โอเคคุณ สิบสาม อี เอส ที นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อจาโทอิที่เป็น Limited Edition ส่งไปให้นะครับขอแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้เสื้อ Bitcoin หนึ่งร้อย เค หรือว่าจะอ่า Buy the Dip กำลังที่จะหมดเขตแล้วนะสั่งได้วันนี้วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะสั่งโรงงานผลิตแล้วก็ ต้นต้นเดือนน่าจะเริ่มทำการส่งได้แล้วนะยังไงก็เข้าไปสั่งได้เลยรายนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะเราไม่รู้ว่า Bitcoin จะ ถึง หนึ่งแสน แค่รอบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วมันก็จะไปร้านแล้วอะไรแบบนี้นะฮะก็ คิดว่าอีกห้าปีสิบปีเสื้อตัวนี้น่าน่าจะมีมูลค่าอยู่พอสมควรนะทางจิตใจนะครับผมก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบหรือว่าต้องการที่จะสนับสนุนเนี่ยเข้าไป สั่งได้ที่ Shopee ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับคือไม่ได้มีคำถามอะไรนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลสำหรับวันนี้คอมเมนต์พูดคุยหรือว่าเพื่อนๆชอบเหรียญไหนที่ผมเอามาแบ่งปันกันในวันนี้คอมเมนต์พูดคุยหรือว่ามีอะไรที่จะเสริมผมคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านจะได้ได้ไอเดียได้ประโยชน์แล้วก็ จะได้เอาไปต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบไทยช่วยไทยเนี่ยคนไทยด้วยกันจะได้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็น่าที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะครับผมไม่ใช่ financial advisor นะไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะครับเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอานะครับโอเค เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ